เป็นร้านไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดชิ้นละสิบบาทค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ไก่ทอดชิ้นละสิบบาท แล้วก็มีหนังไก่ทอดด้วย ขายทุกวันนะคะเพื่อนๆ ขายทุกวันเลย
แต่งแป้งจะบาง
แป้งจะบางใสมากเลยเนาะเวลากินเนาะ อ่ะอันนี้ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ คนก็เริ่มมากันแล้วเนาะ
ทุเรียนสดด้วย
เอาพี่เป็นคนเวียดนามด้วยเหรอคะ
พี่เป็นคนเวียดนาม
ว้าว
อ่าพี่ไม่ไม่อยู่เวียดนามแล้ว
อ
<laughs> อยู่ไทย
<laughs> ชอบ
ื
เนี่ย
ม
อยู่เมืองไทย
ถ้าอยู่เมืองไทยก็เลยเอาสินค้าไทยไปขายที่นู่นใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
เออ
พี่พี่ดูพี่ยา
นาน
ทีวีนะคะ
จ้ะ
อ่าพี่พี่ชอบพี่ยานะพี่มาร้านนี้มี
อื ม
เออ
ของเยอะแยะของอร่อยนะ
เออของเยอะแยะเลยครับ
เนาะ
แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับเนาะ
อุ้ยพี่ พี่พูดไทยชัดมากอ่ะ
อ่าพี่เป็นคนเวียดนามพี่ไม่อยู่เวียดนาม
อ๋อเป็นไปไปทัวร์อย่างนี้เหรอ
พี่อยู่พี่อยู่เมืองไทยอะพี่มีร้านทำ
อ๋อ
อ๋อ
ขนมเนี้ยทุเรียนสดนะอยู่อายาลาห้าเนี่ย
อยู่อยู่ที่ ที่นู่นใช่ไหม อ๋อเหรอครับ
อ๋ออายาลา ค่ะ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศร้านพี่ญาคนรุมให้ดูนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็คนกินเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่จ้า มีแค่ประมาณสิบโมงนะคะ สิบโมง นะคะ ลูกค้าก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวใกล้ๆเที่ยงคนน่าจะเยอะ ลูกค้าน่าจะเยอะอะค่ะ เนี่ยอันนี้เป็นร้านไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดชิ้นละสิบบาทค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ไก่ทอดชิ้นละสิบบาท แล้วก็มีหนังไก่ทอดด้วย วันนี้เป็นวันพฤหัส ที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ เวลาประมาณ สิบโมงค่ะเพื่อนๆ พามาดูตลาดพี่ยากันนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรขายบ้างเนาะ
ตรง รับไม่ได้
ได้เห็นไหมหนูมีประโยชน์จะบอกเลยว่าหนูมีประโยชน์หนูมีประโยชน์ ให้คนอื่นจับทิ้งกลับมาเลย เลของให้คนอื่นสุดท้ายก็ทิ้งหมดเลย หัวเราะเมื่อวานก็เหมือนกันสี่ห้าล้านตรงนี้ก็กลับก่อนเลยเหลือคนเดียว ตากฝน บ้านเราอยู่แค่นี้ไงเพราะหมู่บ้านเราอยู่ไกล สิทธิ์หนูสวยไหม นาสิทธิ์หนูสวยไหมคะ
สวยครับ
เห็นไหมนาสิทธิ์ยังบอกว่าหนูสวยเลย
ที่สุดในโลก
เห็นไหมหนูบอกแล้ว วังบาดาล
เทอีกรอบสิคะ
วังบาดาล เอ๊ เฮ้ ลูกค้าหัวเราะสงสารลูกค้า ลูกค้าบอกต้องมาเจออะไรแบบนี้ ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย เดี๋ยวจะเพิ่งหนวกหูหนูนะคะ จะร้องเพลงจ้ะ เราจะเรามีสิทธิ์ไหมคะ โอ้ย ให้ลูกค้ากินข้าวให้อิ่มก่อน ไปอยู่ไม่เลยเราไปไกลเลยเรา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 ตี มาแค่นี้เจ้าใครอะไร
นี่ ต่อ
ต่ออ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เอ๊ เอ๊
อันนี้ก็คือเป็น
อยากกินน้ำก่อนใช่ไหม
ร้านลูกชิ้นของร้านลูกชิ้นของพี่เป็นเอกนะคะค่ะ
เอ๊
สวัสดีค่ะ
เจ้าใครอะไร
นี่ เสียงเบามากอ่ะ
บอกว่าอยู่นิ่งๆร้านลูกชิ้นออกฤทธิ์แล้วนี้ กำลังไหลนิดนึง พรุ่งนี้ตีลังกามาแน่เลย พรุ่งนี้ไม่มาแบบธรรมดาพรุ่งนี้ตีลังกามา จ้า
อันนี้สวัสดีค่ะพี่ นี่นะคะร้านหมูสดนะคะร้านนี้มาทุกวันเลยนะคะเนาะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ นี่คือมาจากนครปฐมเนาะอืมนี่ค่ะมามาหาพี่เขาได้ทุกวันเลยนะคะที่ตลาดพี่ยายกเว้นวันจันทร์นะคะ หมูไม่แพงด้วยจ้าโลละร้อยเนาะดูสิ โลละหนึ่งร้อยสวยมากค่ะ
สรุปแล้วร้อยสี่สิบค่ะแม่เอาไปโลหนูจะลดจริงๆเลย
ลุงกำลังทอดปลาส้มอยู่นะคะกำลังสวยเลยค่ะลุง ปลาส้มนะคะชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะเพื่อนๆแบบนี้ชิ้นละยี่สิบห้านะคะถ้าชิ้นใหญ่ขึ้นมานิดนึงจะอยู่ที่ชิ้นละสามสิบบาทค่ะ แต่โอ้โห อันนี้ก็ราคาแค่ยี่สิบห้าบาทนะคะ
สิบบาทนะจ้าสิบบาทสิบบาท
สิบบาททุกชิ้นเลยนะคะอร่อยมากเมื่อกี้หนูชิมแล้ว สีเหลืองสวยมากค่ะไก่ทอดนะคะชิ้นละสิบบาทค่ะ นี่ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นจะเป็นหมูกระจกค่ะขีดละสามสิบห้า สามขีดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ไก่ทอดร้อนๆด้านนี้เลย
กำลังทอดนี่นะคะ
ไก่ทอดสิบบาทด้านนี้เล้
โอ
ยปลาต้มสามสิบบาทด้านนี้เล
สวยมาก ขอบคุณค่ะ
ย ชิ้นเดียวเราฝาบ้านเลยจากปลาต้มเร็ว
นี่นะคะวันนี้มีลองกองนะคะสองโลห้าสิบค่ะแล้วก็มีขนมเปียกปูนขนมชั้นด้วยนะคะของร้านป้านะคะนี่ลูกค้าซื้อไปเยอะเลยร้านลูกชิ้นที่เป็นเอกนะคะนี่ค่ะวันนี้ร้านข้าวแกงนะคะร้านข้าวแกงก็มีอาหารหลายอย่างเลยนะคะก็จะมีเป็นไข่เจียวเนาะผัดผักบุ้งแล้วก็อันนี้ผัดผักกาดดองนะคะใส่ไข่อร่อยค่ะอันนี้แล้วก็มีกะเพราเนาะยำวุ้นเส้นนะคะนี่แกงไตปลาค่ะแกงไตปลานี่แกงหน่อไม้ค่ะแกงหน่อไม้แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือต้มจืดมะระค่ะลูกค้าเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นร้านของขนมของร้านพี่ยาเองนะคะมีกรอบนะคะยี่สิบบาทค่ะก็ยังมีขายปกตินะคะสีสวยมากนี่มีลูกค้ามาซื้อกล้วยของยายอ๋อจ้าลุงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุงป้า
แล้วว่าเข้าตู้ตู้เย็นที่บ้านแล้วออกมา
อันนี้ขนมปังแครกเกอร์นะคะนี่ค่ะ
พระเจ้าให้
ชิ้นละยี่สิบบาท
บางแคคเกอร์ครับพี่เรียนเชิญนะครับ เอฟ ซี พี่ทุกคนเลย
นะคะมาหาพ่อค้าได้นะคะ
ร้านนี้อร่อยค่ะ
ครับผม
อร่อยใช่ไหมคะพี่เอ้
อร่อยค่ะ ร้านนี้อร่อย
เห็นไหมพี่เขาซื้อไปหลายกล่องเลยค่ะอร่อยมากพี่เขาบอกหนูก็ชอบซื้ออร่อยเนาะ
เค้กก็นุ่ม
อืมมันมีเนื้อขนมปังแล้วก็แล้วก็มีแครกเกอร์ด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ซอสอร่อย
แล้วหน้าหน้าถ้าเป็นหน้าเป็นผลไม้อย่างเงี้ยก็จะอร่อย
อืมเนี่ยนะคะ
มันไม่เลี่ยนอ่ะพอทานแบบนี้ก็จะไม่เลี่ยน
จ้า ค่ะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะหน้าสวยหน้าสวยอันนี้หน้าสวยมาก
ขอบคุณ เดี๋ยวลองเมนูใหม่อยู่กำลัง
อ๋อ
ชอบกินแล้ว
เป็นอะไรนะครับช็อกโกแลตนะครับตอนนี้ต้องต้องต้องปรับปรุงอะไรนะเพราะว่าผมเพิ่งทำมาตัวเนี่ยครับ
อ่าอันนี้คุณพี่เขาซื้อเป็นช็อกโกแลตนะ เนี่ยน่าทานมากดูหน้าสิ
ช็อกโกแลตมีครับนี่แกจะเอากลับเวียดนาม
อันนี้พี่ขาย
ฮะ
ได้อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะครับจะเปรี้ยวนะครับ
อ๋อพี่จะเอาไปทานเวียดนามเหรอคะ
ใช่
ค่ะ
ว้าวอ๋อ
เพราะแก จะเอาน้ำพริกพี่ยาไปขายที่นู่นด้วย
อ๋อเหรอจ๊ะโอ้ยยินดีมากค่ะพี่ขอให้ขายดีๆนะคะ
คนเวียดนามชอบของไทย
อ๋อ
น้ำช็อกโกแลต
เพราะเวียดนามชอบของไทย
มันเป็นยังไงบ้างครับไอ้ไอ้ติชมผมได้นะ
ของไทยถูกและอร่อย
เออแล้ว
<laughs>
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ
แล้วกลับไฟกี่โมงครับเนี่ย
กลับเวียดนามเหรอ
ใช่ครับไฟกี่โมงบิน
พี่พี่พี่อยู่ไม่อยู่เวียดนาม
ทุเรียนสดด้วย
อ๋อพี่เป็นคนเวียดนามด้วยเหรอคะ
พี่เป็นคนเวียดนาม
ว้าว
อ่าพี่ไม่ไม่อยู่เวียดนามแล้ว
อ
<laughs> อยู่ไทย
ชอบ
ื
นะครับ
ม
อยู่เมืองไทย
ถ้าอยู่เมืองไทยก็เลยเอาสินค้าไทยไปขายที่นู่นใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
เออ
พี่พี่ดูพี่ยา
นานเนาะ
ทีวีนะคะ
จ้ะ
เออ
อ่าพี่พี่ชอบพี่ยานะพี่มาร้าน
อื
เ
นี้มี
ม
ออ
ของเยอะแยะของอร่อยนะ
เออของเยอะแยะเลยครับเออเออ
เนาะ
แล้วก็ราคาไม่
อุ้ยพี่
ค่ะ
สูงนะครับเนาะ
ค่ะ
พี่พูดไทยชัดมากอ่ะพี่อยู่นานหรือ
ใช่
พูดไทย
ยัง
พี่อยู่ไม่นานพี่อยู่หลังหลังโควิดอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อหลัง
หลังอะไรนะคะ
หลังโควิดนะคะ
หลังโควิด
โควิดโควิด
อ๋อหลังโควิดนะ
อ๋อค่ะ
พี่อยู่ไม่นาน
อื
โควิด
พูด
ม
ที่ตลาดไทย
ภาษาไทยน้อยๆอยากพูดมาพูดไม่ได้
อ๋อ ค่ะพี่ <laughs> เก่งแล้วค่ะพี่
เอาช้อนใหม่ไหมครับช้อนช้อนได้ไปยัง
ขนมปังแครกเกอร์ก็ขายดีนะคะเพื่อนๆนี่ลูกค้าก็เริ่มมากันแล้วนะคะ อันนี้คือร้านห่อหมกนะคะ นี่ นะคะ
แปดเก้า
ตอนนี้ร้านจอดนะคะ ลูกค้ามารุมกันแล้วนะคะ อืม ชิ้นละสิบบาทค่ะ โอ้วันนี้คนเยอะเลยค่ะ ลูกค้าร้านจ่อเบเกอรี่ เค้กยังมีหลากหลายให้เลือกนะคะ ดูสิคะน่าทานไหมนี่ค่ะ สิบบาทนะคะสิบบาท นะคะกำลังตัดอยู่เลยนะคะ ร้านสาลี่สุพรรณนะคะ มีให้ชิมด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะนี่ร้านขาหมูนะคะ ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็คือจะมีร้านแคบหมูนะคะ แคบหมู ถุงละห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือจะเป็นร้านหมูแผ่นนะคะ นี่ค่ะ หมูแผ่นเท่าไหร่นะคะ ห้าสิบบาทเหมือนกันเหมือนกับแคบหมูเลยนะคะห้าสิบบาทเหมือนกัน ถ้าถุงใหญ่นะคะ ถุงละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
มันจะมีตรงที่เขาขายขนม
จอนะคะ จอลูกละยี่สิบห้าบาทค่ะ
มีกล่องไว้อะค่ะ ดูลูกใหญ่ๆก็น่าเดี๋ยวหนูนี่ใหญ่ๆนะ
นี่ก็ขาหมูนะคะ มีขาหมูร้อยห้าสิบบาทนะคะ คากีสามขาร้อย แล้วก็มีข้าวขาหมูยี่สิบบาทนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นร้านหน้านิ่มสุดติ่งนะคะ หน้านิ่มสุดติ่งนะคะ ชิ้นละสิบบาทค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีหลายหน้าให้เลือกเลยนะคะ วันนี้มีขนมปังอบสดไหมคะ ขนมปังอบสดมีอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ มีหลายหน้าให้เลือกด้วยนะคะ จ้า ไดฟูกุก็มีนะ อันนี้ขนมเค้กโบราณ นี่ค่ะ อันนี้ชิ้นละ ยี่สิบห้าบาทนะคะ สี่ชิ้นร้อยก็ตกชิ้น ซื้อสี่แถมหนึ่งก็ตกชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ ขนมปังอบสดค่ะ สเลอปี้น้ำส้มนะคะ อันนี้ก็คือสาลี่ลุงพงนะคะ สาลี่สุพรรณค่ะ หน้าหวานๆ ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านปลาทูนะคะสวัสดีค่ะ ปลาทูนะคะ เริ่มต้นแพ็คยี่สิบห้าบาท วันนี้สวยมากเลยนะคะแพ็คนี่นะคะ นี่ค่ะยี่สิบห้าบาท มีปลาโอด้วยนะคะปลาโอตัวละยี่สิบห้าบาทค่ะ ตัวนี้คือแพ็คละสามสิบห้านะคะ นี่เป็น จ้อท่าฉลอมนะคะ ค่ะ มีจ้อปูกุ้งนะคะนี่ค่ะปลาหมึก ยี่สิบห้าบาทหมดเลยค่ะ ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ สวยมาก สลับปี้ นี่ค่ะสเลอปี้ขายดีนะคะ ลูกค้า มารอคิวซื้อนะคะ มีแตงโมสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำผึ้งมะนาวนะคะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นร้านปลาหมึกนะคะสวัสดีค่ะ นี่ น้ำจิ้มแซ่บมาก ร้านหมูทอดหมูทอดสวัสดีค่ะพี่ค่ะน่าทานมากเลยค่ะ มาต่อมาต่อบ้าบิ่นค่ะบ้าบิ่นยี่สิบห้าบาทนะคะ กล่องละยี่สิบห้าบาทค่ะ นี่ก็คือจะเป็นร้านห่อหมกยี่สิบบาทนะคะ ลูกค้ามารอซื้ออยู่นะคะโอ้ซื้อกล่องใหญ่เลยนะคะร้านนี้ ห่อหมกหน้าทะลักนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้นะคะยี่สิบห้าบาท ป้าสวัสดีค่ะ ว้าวสวยงามสวยงามเหมือนเดิมน่าทานด้วยนะคะ ลูกกลมดะด้วย คือไม่แฟบเลยนะคะไม่แฟบเลยกลมสวยเหมือนเดิมค่ะทอดมายังไงวางไว้ก็ยังสวยเหมือนเดิม ป้าอันนี้เท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาทนะคะเผือกหิมะห้าสิบบาทแต่ถ้าเป็นไข่หงส์นะคะห้าบาทนะคะ
นี่ก็ห้าบาท
อันนี้ก็ห้าบาทอันนี้เคลือบเคลือบน้ำตาลนะคะ แวะมาอุดหนุนร้านป้าด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่ อืมร้านสุดติ่งลูกค้าเพียบเลยนะคะ ทางร้านสุดติ่งแล้วก็ร้านจ่อเบเกอรี่นะคะตอนนี้คือลูกค้าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่เป็นวันธรรมดานะคะเพื่อนๆ ลูกค้ามาอยู่นะคะเพื่อน นี่คือแต่ละร้านนะคะ น้ำดอกไม้น้ำตาลสดนะคะ ร้านนี้ก็คือร้านผัดไทยกล่องละสามสิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆ คือเขาให้เยอะมากเลยนะคะ ค่ะ นี่เต็มๆเลยนะคะ อร่อยด้วย
ที่ไหนได้ กินทุกอย่าง กินทุกอย่าง
เป็นร้านผัดไทยสูตรโบราณรสเด็ดนะคะ คือร้านนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้ามาก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ
ก่อนนะจ๊ะ
อันนี้กุ้ยช่ายหมาม้านะคะ
ค่ะแวะชิมได้นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ จ้า นี่วันนี้มีกุ้ยช่ายหมาม้านะคะกุ้ยช่ายหมาม้าจะมาทุกวันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็คือยี่สิบห้าบาทนะคะ
ใช่
แล้วก็ราคานี้คือสามสิบห้าบาทก็จะได้เยอะมากขึ้น แล้วมันจะมีไอ้แบบแบบสดใช่ไหมพี่
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้เนาะ
จริงๆเราจะมีลูกสดอะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แต่ตอนนี้เราจะพยายามเอาเข้ามาให้ลูกค้าวันธรรมดาได้ลองชิมบ้างเพราะว่า
ค่ะ โอ้ย
ลูกค้าดูรีวิวปุ๊บอยากวันธรรมดาก็มาถามหาเยอะใช่ค่ะ
ค่ะพี่ อืม ขายดีมากเลยเนาะ
ใช่ใช่เสาร์อาทิตย์ลูกสดมีลูกค้าประจำละ
นี่ค่ะ นั่นไง
แล้วก็พอได้รีวิวไปอย่างเงี้ยลูกค้าก็วันธรรมดาตามกลับ
ค่ะ
แบบเอ้ยทำไมไม่มีลูกสดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พยายามตอนนี้ลูกสดจะมาวันอังคารกับวันศุกร์
อ๋อ อังคารศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์สี่วันนะคะเพื่อนๆ
ใช่เสาร์อาทิตย์ใช่
สี่วัน ต้องมาอุดหนุนนะคะ นี่ค่ะมีเฟรนไชส์ด้วยนะคะ
ใช่มามา
นี่ค่ะ ติดต่อเบอร์นี้ได้เลย กุ้ยช่ายหม่าม้า นี่นะคะ ก็โทรหาพี่ พี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่ซินค่ะ
พี่ซินนะคะ โทรหาพี่ซินได้เลยพี่ซิน
เจอกันนะคะคุณใช่มามา
นะ ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ
จ้า นี่นะคะ พี่เขาบอกว่ามี ไลน์ แมน ด้วยนะคะ ตอนนี้
ใช่ค่ะเข้าไปไปพิมพ์ที่
สามารถสั่งได้เลย
ไลน์ แมน นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าอ่ากุยช่ายหมามาโกดังพี่ญาคนรุมจะเจอร้านเรา
ค่ะ อ๋อ
ในในแอปพลิเคชันเนี้ยค่ะ สามารถสั่งกุยช่ายได้นะคะ
ค่ะ
แล้วเรายังมีเมนูของร้านอื่นๆใส่ลงไปแอบใส่ลงไปให้ด้วย
โอ้เยี่ยมเลยค่ะพี่
จ้าแวะเข้าไปชมค่ะ
นะคะ ฝากเข้าไปชมไปติดตามด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ไปอุดหนุนได้ค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกมาที่นี่นะคะ
ใช่ใครไม่ไม่สะดวกมาฝนตกหรือเลี้ยงลูกอยู่บ้านอะไรเงี้ยแวะมาค่ะ
อ่าฮะ แวะมา
กดเข้าไปใน ไลน์ แมน พิมพ์คำว่ากุยช่ายหมาม้าโกดังพี่ญาคนรุม
ค่ะ โอเค
เจอเราค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะพี่
เดี๋ยวส่งความอร่อยให้ถึงที่เลย
ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
นะคะเพื่อนๆไปนะ ไปขอบคุณค่ะ
แวะไปอุด
วันนี้หมูกรอบไม่มานะคะ หมูกรอบ ขนมไข่กรอบนะคะ ขนมไข่กรอบก็ยังมีขายนะคะ นี่ค่ะ กล่องละสามสิบบาท มีเยอะเลยนะคะ นี่เป็นร้านคิมฮอนนะคะ คิมฮอนมีสองราคานะคะ มีราคาสิบห้าบาทเนาะ แล้วก็มียี่สิบห้าบาทนะคะ มีสองราคา แล้วก็มีหลายรสชาติเลยนะคะ คิมฮอนมีขายทุกวันนะพี่เนาะมีทุกวันเลย
มีทุกวันครับพี่ มาทุกวันครับ
มาทุกวันแวะมาอุดหนุนพี่ได้นี่ในตู้เพียบเลยค่ะ อร่อยค่ะ เก็บไว้ได้นานด้วย
ขอบคุณครับ
เย็นๆอร่อยขอบคุณนะคะพี่จ้า
ครับครับ
นี่น้ำส้ม น้ำส้ม เค เอ็น ค่ะ ร้านนี้น้ำส้มขายดีมาก ราคาไม่แพงด้วยนะคะ อ่า นี่ค่ะ มีราคาขายส่งด้วยนะคะ ขายปลีกขายส่ง มีหลายราคานะคะ นี่ขายส่งเจ็ดบาท ถ้าเป็นขวดเล็กนะคะ เริ่มต้นขวดเล็ก โอ้
อ๋อสั่งไว้แล้วใช่ไหม
นี่นะคะ พี่เขา
อ๋อเคยมาเอา
พี่เขาซื้อเค้กเยอะมาก
เรียกคิมงอนคิมงอนไม่
นี่ค่ะ โอ้ วันนี้มีผัดวุ้นเส้นด้วยนะคะ
ใช่
เท่าไหร่คะพี่ผัดวุ้นเส้น
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเหมือนกัน ร้านนี้ขาย
กล่องยี่สิบ
ทุกอย่างยี่สิบนะคะ ให้เยอะด้วย เนี่ยค่ะ
กะเพราเนื้อหมดไปแล้ว เป็นเนื้อชิ้นด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ โอ้โห ขายดีมากเลยนะคะ ตอนนี้แต่มีแต่กะเพราหน่อไม้นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผัดผักไข่ดาวนะคะ นี่ค่ะ
อืมจ้ะจ้ะ
กล่องละยี่สิบบาทนะจ๊ะ โอ้ มีผัดซีอิ๊วด้วย นี่ มีผัดซีอิ๊ว
ถาดใหญ่ พอขึ้นมาก็หมดแล้วได้ตักใส่กล่องแค่นี้
ขายดีมาก
ขอบคุณนะคะ
ค่ะพี่ ยี่สิบบาทได้เยอะด้วยนะคะ ใครมานะแวะมาอุดหนุนร้านพี่เขาเลย นี่ค่ะ ร้านกะเพราพาเพลินนะคะ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
กล่องละยี่สิบจ้า เพิ่มไข่เพิ่มสิบบาท
นี่ก็เป็นร้านปลาของพี่ป๋องนะคะ ปลาแดดเดียวค่ะ มีปลาช่อนปลาสลิดนะคะ ถ้าปลาช่อนนะคะ โลละสองร้อยบาทนะคะ ถ้าปลาปลาช่อนสองร้อยปลาสลิดก็สองร้อยเหมือนกันค่ะ จะมีทั้งแบบทอด ถ้าแบบทอดก็ตัวละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็สี่สิบบาทค่ะ อ่า วันนี้คิมฮอน คิมฮอัน
คร บ
ที่เขามาอุดหนุนคิมฮอนนะคะ อันนี้ซื้อไปขายหรือว่าซื้อไปทานคะพี่ เอาไปขายนี่ค่ะ พี่เขาไปขายนะคะ แล้วจะบอกว่า นอกจากคิมฮอนแล้วนะคะ ดูด้านล่าง ดูด้านล่าง นี่ค่ะ <laughs> พี่เขาซื้อไปเยอะมาก พี่ไปขายแถวไหนจ๊ะ
ขายแถวบาง ลองชิมฟรีก่อนได้นะคร
อ๋อบางปะอิน อั
บื
ม นี่ค่ะ
คุณพี่เคยทานไหมผมมีให้ชิมฟรีนะลองไหมครับสักครู่ครับลองชิมฟรีก่อนได้ครับ
ขออนุญาตนะคะ มีท้าให้ทานด้วยนะคะ พี่เชิญค่ะ
ผมมีให้ชิมฟรีนะขนมปังของผมแช่เย็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวหมูอบนะคะ หอมมาก นี่ค่ะ จะหอมเครื่องเทศมากดูค่ะ โอ้ คือนุ่มมากเลยค่ะ ร้านเนี้ย เขาตุ๋นแบบตุ๋นนานเลยนะพี่เนาะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกค้า
โอ้ เชิญค่ะ โอเคค่ะพี่ ให้ลูกค้ากลับเลยจ้า นี่ค่ะ ร้านห่อหมกอยุธยาห่อหมกปลาช่อนไร้ก้างนะคะห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยค่ะร้านนี้ขายดีนะคะ
ห่อหมกไหมครับ
สวัสดีค่ะพี
ไก่ไร้ก้างเล่ยครับร้อนๆเลยนะ
ห่อหมกไร้ก้างนะคะร้านนี้อร่อยนี่ค่ะ
อร่อยจ้าเจ้านี้อร่อยจ้า
มีลูกค้าซื้อไปทานนะเขาบอกว่าอร่อยห่อหมกที่เนี่ยนี่นะคะ
อร่อย
ทำใหม่ๆทุกวันเลยนะคะห่อนึ่งสดๆเนาะร้อนๆเลยนี่ค่ะ
ใหม่ๆทุกวันจ้านึ่งร้อนๆเลยจ้า
แวะมาหาพี่เขาได้นะคะขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ร้านซาปาลาเปาไม่มานะคะ วันนี้ร้านขนมถ้วยหยุดนะคะ นี่นะคะร้านขนมตาลนะคะ ห้าชิ้นนะคะสามสิบห้าบาทสามกล่องร้อยจ้า นี่ค่ะ นึ่งใหม่ๆทุกวันเลยนะคะนี่ค่ะหอมอร่อยมากนะคะ นี่นะคะขนมตาล นี่จ้ะ
ทุกวันเลยครับ
เบอร์โทรร้านขนมตาลนะคะใครจะสั่งซื้อแป้งก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เปิ้ลขายส่งออนไลน์นะคะ ส่วนร้านนี้นะคะเป็นร้าน เป็นร้านเกี๊ยวทรงเครื่องนะคะ
โอ้ถ่ายยังไงก็ได้ถ่ายให้หนูสวยๆ
ได้เลย
ถ่ายยังไงวะถ่ายให้
<laughs> อันนี้เป็นหมูนะคะใช่ค่ะ หมูกุ้งแล้วก็ไข่แดงแล้วก็ปลาหมึกนะคะ ชิ้นละสิบบาทสิบแถมหนึ่งนะจ๊ะ นี่กำลังต้มใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ
ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ
นี่ค่ะ พี่เขาต้มตลอดเรื่อยๆนะคะเพื่อนเพื่อน อร่อยค่ะร้านนี้นี่ต้องลวกน้ำธรรมดาก่อนใช่ไหมจ๊ะ
ล้างแป้งนิดนึงอะค่ะ
ล้างแป้งอ๋อล้างแป้งนิดนึง แล้วไปต้ม
ต้มประมาณห้านาที
ห้านาทีมันจะลอยขึ้นมาไหมคะอ๋อมันจะลอยขึ้นมาด้วยนะคะ
ใช่ใช่ จะลอยขึ้นมา
นี่เริ่มลอยแล้วเริ่มลอยแล้ว ค่ะ
อันนี้น้ำเพิ่งใส่ใหม่
อืมนะคะกำลังห่อนะคะ ห่อเรื่อยๆเลยนะคะร้านนี้ให้เยอะด้วยนี่ค่ะแป้งนี่ก็แป้งทำเองใช่ไหมคะสั่งทำพิเศษใช่ไหมคะ
แป้งสั่งทำใช่
แป้งสั่งทำพิเศษนะคะ
กุ้งก็ใส่เป็น
ดูกุ้งดูกุ้ง ร้านเกี๊ยวทรงเครื่องนี่มาขายทุกวันนะคะเพื่อนๆ
ใช
ขายทุ่กวันเลย
แต่งแป้งจะบาง
แป้งจะบางใสมากเลยเนาะเวลากินเนาะ
ใช่
อ่าอันนี้ไส้กุ้ง ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะคะคนก็เริ่มมากันแล้วเนาะ ส่วนร้านนี้คือเป็นร้านกาแฟร้านอาบังนะคะนี่ค่ะ อ่าอันนี้คือลูกค้าสั่งไว้ยังไม่มาเอานะคะ เชิญค่ะลูกค้าสั่งค่ะ
เค้กไหมครับ
ฉันของใจ ให้ฉัน